สวัสดีครับผม มื้อนี้หาอยู่หากินครับผม มาหาหางหนูครับ มาเบิ่งหนูครับผม นี่ครับ หาอยู่หากินครับ นี่ครับผม หางไว้นี่ครับ นี่ หายเลยครับ หายเลย หาก็บ่เห็นบัดนี้ หาซอยกันครับ หาซอยกัน จักไปทางไหนบุบัด ย่างหาครับ ย่างหา จักมันแล่นไปทางไหนบุ เพราะว่าหลักมัน กินแก่นออกเนาะ กินมันแก่น นี่ ผมได้ซักไว้ในฮูนี่ นี่ ผมได้ซักไว้ในฮูนี่นะครับ นี่ผมซักไว้นี่ นี่ แต่ว่าดินมันแก่นบัดนี้ ถืกก็ละ คือบ่รู้ว่าไปทางไหนบุ หาก็บ่เห็นบัดนี้ หาหนูก็บ่เห็นพี่น้องเอ้ย จักมันไปทางไหนบุ แต่ก่อนบ่ไปกว้าง มันไปไกลไปถึงเลย นี่ครับ จักมันไปทางไหน มันสิแล่นไปทางใด หาหนูบ่เห็น หาหนูบ่เห็นพี่น้อง ใส่เรานี่แหละครับ จักแล่นไปทางใดดู นำหาก็บ่เห็น โอ้ย จังบ่มัน จังบักสัง นี่ ใส่มานี่แหละครับ ใส่มาทางนี้แหละ ใส่มาทางนี้แหละ หางมันนี่ บ่วงมันนี่ นี่บ่วงมันเห็นบ่ นี่อันหนึ่ง ขาวๆ นี่ บ่มีตัว บ่ถืก ทางนี้บ่มี มีแต่ฮอยหนูล่ะครับผม ฮอยขุด ฮอยหยังกิน เบิ่งครับ มีแต่ฮอยหนูครับ เห็นบ่ นี่ มีแต่ฮอยหนูขุด พุ่นน่ะ เบิ่ง บ่วงผมใส่ไว้ นี่ บ่วงผมใส่ไว้ เบิ่งครับ ฮอยหนูขุดครับ นี่ ขุดหมุนเอเลียเลย หมุนเอเลียเลย บาดนี้ผมใส่ไว้ที่ว่านำหาบั้งตัวนั้นยังบ่ทันพ้ออยู่ จักไปทางไหน จักไปทางไหน นำหาอยู่ก่อน โอ้ย ถืกแล้ววะ ถืกแล้ว ถืกแล้ว จักไปทางไหนบุ หาก็บ่เห็น บ่เห็นวะ หาครับ นี่แล่นมาทางพี้บ่ โอ้ ลักนี่ก็อยู่นี่ ลักนี่อยู่นี่อยู่ ป๊าดเพีย โอ้ ครับ เห็นแล้วครับ เห็นไหมครับ เห็นบ่ เฮ้ย ได้แล้ว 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 นี่ครับ ได้แล้วครับ ได้แล้ว ได้แล้วครับ ได้แล้ว มาติดไกลแท้เพีย เพีย นกของนี่เพีย มึงเนี่ย พี่น้อง ไกลครับวะ ป๊าดโธ่ เบิ่ง มึงดู นกของไกลครับ ของเนี่ย ไกลครับ ไกลเนี่ย เอาดู ผมสิย่างนำไปเบิ่งหม่องมันแล่นมาเด้อเพีย กับหม่องที่ผมมันห่างไว้นะครับเด้อ เดี๋ยวไปนำไปเบิ่งสาวต้นตอ หม่องผมห่างไว้กับหม่องมันแล่นมา ว่ามันไกลกันบ่ นี่ย่างนำฮอยเลย นี่ครับ เอา พี่น้อง เห็นไหมครับ นี่ หม่องที่ผมห่าง นี่ ผมห่างอยู่นี่แหละนี่ นี่ห่างอยู่นี่ ครับคุณครับ ไกลบ่ มึงสินำไปปัน นี่ มันสิแล่นมาป่องไหน นี่เห็นบ่ มันสิมันป่องไหน ป๊าดโธ่ จะมีแต่คลองหนูเหรอครับนี่ ออกมาน้ำคลองน้ำหยังนี่ มันก็สิแล่นมาเนาะ ผมรู้แล้วเป็นหยังอันบ่วงหางหนูผมคือหาย นี่ บ่วงหางหนูผมเป็นหยังคือหายวะ เพราะมันไปไกลครับ มันไปตายไกล เพราะมันหลักบ่แน่นครับ หลักบ่แน่นเนาะ ป๊าดโธ่ ห่างกันเกือบ 10 เมตรครับ จากพุ้น พุ้นนะ เลาะป่ากล้วยพุ้นนะ ย่างมานี่ มานี่ครับ มานี่ เอา มาของอยู่นี่ นี่ นี่ มาของอยู่ต้นนี่ นี่มาอยู่นี่ มึงดู คันบ่ของมันก็สิไปไกลแล้วผมว่า โอ้ ตัวป๊าดโธ่ จังอยู่ ไปไกล มาไกล มาไกลแฮง <coughs> มาไกลแฮงอยู่ครับ แต่ว่าก็ถือว่าได้ครับ ตัวที่สองครับ โอ้ ยังตัวที่สาม ตัวที่สามแห่งปี ตัวที่สามแห่งปีครับ เห็นบ่ สุดยอดมากครับผม นี่แหละครับ เบิ่งความเสียหายที่หนูกัดของผม เบิ่งความเสียหายที่หนูกัดของผม มันอีเลียเลย เบิ่งครับ ความเสียหายที่หนูกัด ความเสียหายที่หนูกัดของผม นี่ ได้แล้วพี่น้อง พาย่างเบิ่งอีก อันอื่นถืกบ่ บ่วงหนึ่งครับ บ่วงหนึ่ง บ่วงหนึ่ง <coughs> พื้นที่เบิ่งนะครับ ลมๆ มีแต่ฮอยหนูกัดเด้อครับนี่ <coughs> สวนหญ้าเลี้ยงตั๊กแตน บัดนี้ตั๊กแตนบ่มีแล้ว ตั๊กแตนโละแล้ว แต่ฮอยหนูกัดครับ นี่ แต่ฮอยหนูเลยทั้งนั้นเลยพุ่น จังบ่ แต่ฮอยหนูกัดครับ กัดอะหยังอีนี่เลย พุ่นนะ นี่ผมก็หางไว้คือกันอันหนึ่ง ผมก็หางไว้คือกัน เห็นบ่ครับ ผมก็หางไว้คือกัน แต่ว่าป๊าด หม่องผมกัดอัน ไปไกลอีหลีครับ ไปไกลอีหลี บ่ ฮอยหนู หม่องผมห่างกับอันหม่องที่ผมถืกอะ ไกลกันเลยครับ ไกลกันเลยเกือบ 10 เมตรน่ะ เกือบ 10 เมตรครับ ต้องสิย่างย้อน ย่างย้อนขึ้นไปเบิ่ง จากนี้เด้อนี่ จักก้าว เบิ่งจักก้าว หลายเลยครับ บักไกลอะ มาหาหม่องผมได้นี่ จ้ะ หนึ่ง เกือบ 10 กว่าเมตรแล้วครับ เกือบ 10 กว่าเมตรละ ป๊าด เป็นที่ที่มันได้เนาะ เอา มันหมานครับผม นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ มันหมานครับ มันหมาน ได้แล้วครับ ได้แล้ว นี่ครับ ได้แล้วครับ ได้แล้ว ได้อยู่ได้กินแล้วครับ ได้อยู่ได้กินแล้วครับผม อ้าว คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้แหละครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องสมบัติชัยนาทครับผม เดี๋ยวสิมีคลิปดีๆ มานำเสนอครับผม สวัสดีครับ